สวัสดีครับสมาชิกใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบเจอกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับทาง Channel ใต้ทางด่วนนะครับก็วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Channel นะครับก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบนะใครที่กดให้แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็จะมีคลิปอัปเดตให้ได้ติดตามกันเป็นประจำทุกวันนะครับใครอยากได้เพิ่มเติมนะครับก็แอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับฟรีครับผมก็ บอยจิ เก้าหก นะแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้นะฮะมีฟุตบอลวันอาทิตย์ก็บอลเยอะนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไป ดูเมื่อวานกันก่อนนะครับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับให้บอล เยอรมันไปนะครับให้ลองแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยจริงๆถือว่าบอลมันตามรายนะฮะแต่ว่าแฮนดิแคปเนี่ย ก่อนเตะนี่มันลดลงอีกนะสำหรับวอล์ฟบวกนะครับแต่ว่า วอล์ฟบวกก็ผ่านได้ครับชนะ สองศูนย์ นะเมื่อวานในบอลเยอรมันก็ไม่พลิกเลยนะครับบอลที่เหนือกว่ามาทุกคู่เลยนะครับก็ถือว่าผิดพลาดไปนะครับอ่ะวันนี้มาแก้ตัวกันนะครับใน บอลวันอาทิตย์นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปที่บอลลาลิก้าของสเปนนะครับไปที่เกมระหว่างกรานาดานะครับนะ กรานาดาเจอกับเอลเช่นะครับ คู่นี้นะครับฟอร์มช่วงหลังของทั้งคู่เนี่ยนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กรานาดาเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะได้หนึ่งครับเสมออ่าเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสามครับ ในลีกเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครไปแล้ว หกเกมหลังสุดนี้ไม่ชนะเลยนะครับ แต่ว่าเกมในบ้านก็ยังถือว่ายังพอเก็บชัยได้นะ ห้านัดหลังสุดชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับเกมที่แพ้ก็แพ้ทีมใหญ่ครับพวกบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริด ส่วนทางฝั่งของเอลเช่เนี่ยครับห้านัดหลังสุดโดยรวมนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสาม นะฟอร์มก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับแต่ว่า เกม เยือนในลีกของเอลเช่เนี่ยแย่มากนะครับ เก้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนในลีกเนี่ยเสมอสามที่เหลือแพ้หมดนะครับถือว่าเป็นจุดอ่อนของเอลเช่เลยนะครับ ก็วันนี้นะฮะ อันดับในกรานาดาอันดับสิบนะครับ ยี่สิบสี่นัดสามสิบแต้มแล้วก็เอลเช่อันดับสิบเก้านะ ยี่สิบสามนัดยี่สิบเอ็ดคะแนนครับในส่วนของ Head to Head กันหน่อยแล้วกัน Head to Head นี่ เจอกันเมื่อเมื่อซีซั่นสองพันสิบเก้านะครับกรานาดาเล่นในบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับก่อนหน้านั้นโหเจอสองพันสิบห้าเลยก็ชนะเบียดเบียดครับ หนึ่งศูนย์ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นกันหน่อยครับตัวผู้เล่นวันนี้กรานาดาขาด เจอร์มันซานเชสนะครับโดนแบนหนึ่งตัวนะแล้วก็มีตัวเจ็บอยู่ห้ารายด้วยกันแล้วก็เช็คฟิตอีกสามรายนะครับ ส่วนทางฝั่งของเอลเช่เนี่ย เจ็บหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีเช็คฟิตอีกสามตัวนะครับ ตัวหัวใจสำคัญของกรานาดาในชุดนี้เนี่ยเป็นเคนเนดีนะ บราซิเลียนที่เคยเล่นให้กับพวกเชลซีอะไรพวกนี้นะครับถือว่าช่วงหลังฟอร์มกำลังโดดเด่นทีเดียวนะครับ วันนี้ครับแฮนดิแคปนะตามที่ เปิดมาเนี่ยนะครับให้กรานาด้าเหนือกว่าที่ปอปอนะครับ ถือว่า เป็น rate ที่ กำลังพอเหมาะพอสมนะครับ สามารถเลือกเชียร์กรานาด้าได้เลยนะครับโอกาสที่กรานาด้าจะแพ้คาถิ่นเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์ที่ชนะได้เนี่ยมันก็มีเปอร์เซ็นต์สัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าเชียร์เนี่ยให้เชียร์ไปที่กรานาด้านะครับ โอกาส เฮมากกว่านะครับเต็มที่เนี่ยจะเสียแค่ครึ่งเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่กรานาด้านะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะฮะให้กับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ